ากให้เพื่อนๆทุกคนเข้าไปลองติดตามข่าวสารพวกเราได้
ใช่ครับ จริงๆเข้าง่ายๆก็ I love Kamikaze ครับ ก็จะมีลิงก์ไปบอกแต่ว่า
ใช่
ก็จะมีเหมือนแบบ Twitter เอ่อ Facebook ครับผม Facebook ของพวกเราที่แบบเป็น XIS Fan Page ครับผมในนั้นก็จะมีทั้ง
อืม
Twitter ทั้ง Facebook ของทุกๆคนก็ติดตามได้ครับ
แล้วถ้าเกิดเมื่อกี้น้องๆ ฟังเพลงแล้วชอบใจอยากจะลาวโดดมาเป็นลิงโทนครับ
ดาวน์โหลดครับ
มีคนปรบมือกูแล้วไม่คิดว่าเด็กอินเตอร์จะปรบมุกเราได้ อยากจะดาวน์โหลดมาเป็นลิงโทนเนี่ยนะครับ
ก็
ดาวน์โหลดลูกดาวน์โหลด
อืมหนึ่งช่องทางก็ดอกจันสองสามเก้านะครับซูเปอร์เหมาหรือว่าซูเปอร์เหมา Mobile ก็สามารถดาวน์โหลดกันเข้ามาได้เยอะๆครับผม
ครับผม ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับผลงานของน้องๆเขา XIS นั่นเองนะครับ ช่วงหน้าจะอยู่เราต่อไหมปีเตอร์
ช่วงหน้าเดี๋ยวมาเขาต้องไปออกทัวร์ต่อแล้ว
โอ้เดี๋ยวขึ้นคอนเสิร์ตต่อใช่ไหมครับ ช่วงนี้งานยุ่งใช่ไหมครับ
ครับ ก็มีทัวร์คอนเสิร์ต
มีทัวร์คอนเสิร์ตเรื่อยๆช่วงนี้เนาะครับ
ช่วงนี้เนี่ยถ้าเกิดอยากจะเจอ XIS เนี่ยมีงานที่ไหนที่ไปเจอได้บ้างไหมครับ
อ่า
เดี๋ยวไปดูในเว็บไซต์กันเอาเอง
ก็เข้าไปดูในเว็บไซต์กันได้แต่ที่เอิ่มสามารถเจอพวกเราได้ในคอนเสิร์ตของ เค แอล Day ครับผม
ครับผม
ก็จะมีที่ขอนแก่นกับเชียงใหม่เรื่องนี้ครับผมเดี๋ยวเจอกัน
ครับ
นะครับ ก็ลองแวะเวียนเข้าไปดูในตารางในเว็บกันแล้วกันนะครับ เว็บอะไรจำได้ใช่ไหมครับ เว็บไซต์ครับ
โอเคครับยังไงก็ขอบคุณเอ
คนจำไม่ได้
เอส มากเลยนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ตอนนี้เข้าเพลงกันสักหน่อยดีกว่านะครับ
ใช่ครับ I Like That Boy ครับกิฟซี่กับกิฟซ่านี่ครับ featuring กับขายไทเทเนียมครับไปดูเลยครับ
ไปค่ะ